สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงนะครับจุดสูงสุดใหม่นะของตัว Bitcoin แล้วก็ตัวตลาดคริปโตโดยรวมทั้งหมดนะว่ามีโอกาสนะที่จะไปแตะที่ตรงไหนนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงเวลาใดบ้างนะวันนี้ลองมาพูดถึงข้อมูลตรงนี้กันหน่อยนะครับก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่มาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ โดยข้อมูลวันนี้นั้นเนี่ยที่ผมจะพูดถึงนะก็คือเรื่องของจุดสูงสุดใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะของตัว Bitcoin นะแล้วก็มูลค่าตลาดของคริปโตโดยรวมทั้งหมดนั้นเนี่ยจะไปแตะที่เท่าไหร่แล้วก็เมื่อไหร่นั้นเนี่ยผมอ้างอิงนะมาจาก ข้อมูลการทำ research นะของทางเอียนนะครับจากเว็บไซต์ Token Metrics นะครับซึ่งทางเอียนนั้นเนี่ยก็เป็น อีกหนึ่งคนนะครับที่เขียนหนังสือนะเล่มนี้นะครับตัว Crypto Investing Guide นะผมเคยสั่งซื้อมาอ่านเหมือนกันนะครับก็เพื่อนๆคนไหนอยากจะลองสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านก็ลองสั่งได้นะผ่านเว็บไซต์ Amazon นั่นเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็เป็นหนังสือที่พูดถึงการลงทุนในตัว Bitcoin DeFi นะครับ NFT นะแล้วก็ตัวเหรียญ Altcoin ตัวอื่นๆด้วยนะครับก็ให้ความรู้พื้นฐานในเรื่องของ Blockchain แล้วก็ Cryptocurrency นะครับแล้วก็การลงทุน ในโลกของคริปโตด้วยนะครับเพื่อนคนไหนสนใจนะอยากจะสั่งหนังสือก็สั่งได้นะผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ โดย research นะครับของทางเอียนนะที่เป็นผู้ก่อตั้งนะครับตัว Crypto Token Metrics นะแล้วก็ผู้เขียนหนังสือตัว Crypto Investing Guide นั้นเนี่ย ก็พูดถึงนะผมลองสรุปนะเอามาแชร์เพื่อนๆดูนะเขาพูดถึงเรื่องของ การทำจุดสูงสุดใหม่นะของตัว Bitcoin นะครับแล้วก็มูลค่าตลาดนะครับโดยรวมของตัวคริปโตเนี่ยว่าจะไปแตะที่จุดไหนยังไงบ้างนะครับโดยเบื้องต้นนั้นเนี่ยเขาเองนะได้อ้างอิงนะครับข้อมูลนะของทาง Panda Capital ด้วยนะครับตามกราฟตรงนี้นะครับซึ่งเป็นกราฟหนึ่งนะที่ ของทาง Panda Capital นะครับเขามีการประเมินนะตัว Bitcoin นะครับว่าไซเคิลครั้งถัดไปนั้นเนี่ยจะทำจุดสูงสุดนั้นเนี่ยโดยจะไปแตะที่เท่าไหร่นะครับโดยเขาเองนั้นเนี่ยไล่เลียงมานะตั้งแต่ช่วง halving นะในปี 2012 นะครับก็ไล่เลียงมาตั้งแต่ในช่วงปี 2012 จุดจน ตั้งแต่จุดต่ำสุดนะครับไปจนถึง ช่วงที่นะ Bitcoin นั้นเนี่ยมีการ Bitcoin ไปตั้งแต่จุดต่ำสุดนะไปจนถึงสิ้นสุดปีนะ 2012 ซึ่งเป็นปีที่ Bitcoin ทำการ halving นั้นเนี่ย ก็ Bitcoin ขึ้นไปประมาณ 5.7 เท่านะแล้วก็จากช่วงต้นปี 2013 ไปจนจบปลายปี 2013 นั้นเนี่ย Bitcoin ขึ้นไปประมาณ 93.1 เท่านะครับก็ไล่เรียงมาตั้งแต่ช่วง cycle แรกนะครับ cycle ที่2นะครับไล่เรียงมาตั้งแต่ช่วงปี 2015 นะครับ1ปีก่อนการ halving นะจนไปจบปี halving นั้นเนี่ย Bitcoin ขึ้นไปประมาณ 3.4 เท่านะ แล้วก็1ปีหลัง halving นะก็คือตั้งแต่ต้นปี 2017 ไปจนถึงช่วงปลายปี 2017 นั้นเนี่ย Bitcoin ขึ้นไปประมาณ 30.1 เท่านะครับ cycle ถัดมานะครับปีตั้งแต่ช่วงปี 2019 นะ1ปีก่อนการ halving นะครับ ไปจนจบปี 2020 ที่เป็นปี halving นะ Bitcoin ขึ้นไปประมาณ 2.7 เท่านะครับ จากจุดต่ำสุดไปจนไปถึงจุดสูงสุดนะ แล้วก็ในปี 2021 นะ ซึ่งเป็น 1 ปีหลังการ halving เนี่ย Bitcoin นะขึ้นไปจากจุดต่ำสุดจนไปถึงจุดสูงสุดเนี่ยประมาณ 7.8 เท่านะครับ แล้วก็ปีนี้เองนะปี 2023 นะก็เป็น 1 ปีก่อนการ halving เหมือนกันนะครับ ก็มีการประเมินนะว่าจบปี 2023 นี้นั้นเนี่ย Bitcoin น่าจะไปแตะที่ประมาณ 35,638 นะครับ ก็คงจะขึ้นไปประมาณสัก 2.3 เท่านะ แล้วก็ตั้งแต่ปี 2024 เป็นต้นไปนะครับ จนไป ตั้งแต่ปี 2024 เป็นต้นไป ซึ่งเป็นปี halving นั่นเองนะครับ จนไปถึงจบปี 2025 นั้นเนี่ย Bitcoin เขาประเมินไว้นะครับว่าจะ ไปแตะที่ประมาณ 148,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือว่า คิดเป็นประมาณ 4.2 เท่านะครับ จากราคาประมาณ 35,000 นะครับ นั่นก็คือ ตัว Panta Capital นะครับที่เขาประเมินมาในที่ทาง Token Metrics เนี่ยเอามาประเมินด้วยนะครับ และ ทาง Token Metrics เองเนี่ยเขาก็ยัง มีการประเมินนะครับด้วยตัวของเขาเองด้วยเหมือนกันนะไล่เรียงนะตั้งแต่ช่วง cycle แรกนะครับจนไปถึง cycle ปัจจุบันนะครับ ก็ตั้งแต่ช่วงที่ Bitcoin เริ่มต้นมานะครับจนไปถึงจุดสูงสุดที่เคยทำไว้นะเนี่ยช่วง cycle แรกเนี่ยทำไปประมาณ 48,406 เท่านะครับจากจุดต่ำสุดจนไปถึงจุดสูงสุดนะครับ แล้วก็ ในช่วงปี 2012 นะก็ มีการในช่วงประมาณปี 2011 นะครับ ก็มีการย่อตัวต่ำลงมานะจากจุดสูงสุดลงมาถึงจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยประมาณ 93% นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจากจุดต่ำสุดนะครับวิ่งขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดนะครับ ก็ขึ้นไปประมาณ 587 เท่านะจากจุดต่ำสุดนะครับ ตรงนี้นะครับจนไปถึงจุดสูงสุดนะประมาณ 587 เท่านะครับ ซึ่งผลตอบแทนนั้นเนี่ยก็ ลดลงจาก cycle ก่อนหน้านี้ประมาณ 82 เท่านะครับ หลังจากนั้นในปี 2010 ในช่วงประมาณปี 2014 นะครับตัว Bitcoin ก็ย่อจากจุดสูงสุดลงมาถึงจุดต่ำสุดเนี่ยประมาณ 87% นะครับ แล้วก็เข้าสู่ cycle ถัดไปนะ ในช่วง cycle ถัดไปนั้นเนี่ยจากจุดต่ำสุดนะครับจนไปถึงจุดสูงสุดนะครับ ก็พุ่งขึ้นไปนะประมาณ 113 เท่านะ ซึ่งให้ผลตอบแทนนั้นเนี่ย น้อยกว่า cycle ก่อนหน้านี้นะประมาณ 5 เท่านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นในปี 2018 นะครับ ก็ย่อต่ำลงมาจากจุดสูงสุดลงมาถึงจุดต่ำสุดเนี่ยประมาณ 83% นะครับ แล้วก็จากจุดตรงนี้นะจากจุดต่ำสุดในปี 2018 นะครับจนไปถึงจุดสูงสุดนะครับที่เคยทำไว้ในปี 2021 นั้นเนี่ย Bitcoin นะก็วิ่งขึ้นไปประมาณ 22 เท่านะครับจากจุดต่ำสุดตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าดูตัวเลขกันเนี่ยก็ ผลตอบแทนนะครับ ย่อต่ำลงมาจาก cycle ก่อนหน้านี้นะครับประมาณ 5 เท่าเหมือนกันนะ หลังจากนั้นนะครับในปี 2022 นะ Bitcoin ก็ย่อต่ำจากจุดสูงสุดนะครับลงมาถึงจุดต่ำสุดเนี่ยประมาณ 77% นะครับ แล้วก็เขาประเมินนะว่าถ้านะครับ Bitcoin เนี่ยยังให้ผลตอบแทนต่ำกว่า cycle ก่อนหน้า 5 เท่านะครับเหมือนที่เคยทำไว้ใน cycle halving ปี 2016 กับปี 2020 นั้นเนี่ยเขาก็ประเมินนะว่า ดังนั้น Bitcoin นะครับเอา 22 หาร 5 นั้นเนี่ยก็น่าจะให้ผลตอบแทน ใน cycle นี้นั้นเนี่ยประมาณ 4.4 เท่านะครับ ดังนั้นถ้าว่าจากจุดต่ำสุดในที่เกิดขึ้นในปี 2022 นะครับ ขึ้นไปประมาณ 4.4 เท่าเนี่ยเขาประเมินไว้นะทาง Token Metrics เนี่ยประเมินไว้ว่า Bitcoin น่าจะไปแตะที่ประมาณ 150,000 150,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อ BTC นะ ทีนี้จะเกิดขึ้นในช่วงไหนนั้นเนี่ยเขามีการประเมินไทม์ไลน์ไว้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาประเมินนะโดยไล่เรียงมาตั้งแต่ cycle แรก ๆ เลยนะครับ ใน cycle ในช่วง halving ปี 2012 นะครับตั้งแต่จุดต่ำสุดนะครับจนไปถึงจุดสูงสุดนั้นเนี่ย Bitcoin ใช้เวลานะประมาณ 756 วันนะซึ่งก็ประเมินได้นะว่าเรียกว่าเป็นช่วง bull run เลยแล้วกันนะตั้งแต่จุดต่ำสุดตรงนี้จนไปถึงจุดสูงสุดนะครับ ใช้เวลาประมาณ 756 วันนะครับ และก็ใน cycle ถัดมานะที่ halving นะครับในปี 2016 ก็เนี่ยจากจุดต่ำสุดนะครับจนไปถึง Bitcoin ทำจุดสูงสุดนั้นเนี่ยใช้เวลานะประมาณ 875 วันนะซึ่งเวลาตรงนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 15%นะครับจาก cycle ก่อนหน้านี้นะครับ และก็หลังจากนั้นนะครับ ใน cycle ที่ Bitcoin ทำ halving ในปี 2020 นั้นเนี่ยจากจุดต่ำสุดนะครับจนไปถึงจุดสูงสุดนั้นเนี่ย Bitcoin นะครับใช้เวลาประมาณ 1,057 วันนะก็เรียกว่า bull run นั้นเนี่ยใช้เวลา 1,057 วันนะหรือประมาณ 20%นะเวลาเพิ่มขึ้นประมาณ 20%นะจาก cycle ก่อนหน้านี้นะครับจะสังเกตเห็นเลยนะว่า ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านไปเรื่อยๆนั้นเนี่ย ระยะเวลา bull run นะหรือว่าขาขึ้นของตัว Bitcoin เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะจาก 700 กว่าวันมาเป็น800มาเป็น 800 กว่าวันนะครับแล้วก็ มาเป็นประมาณ 1,000 วันนะครับ ดังนั้นตรงนี้นั้นเนี่ยเขาก็ประเมินนะว่ามี scenario ไหนได้บ้างนะครับที่ตัว bull run นั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับในช่วง cycle ถัดไปนี้นะครับ เขาประเมิน ไว้นะว่าจุดต่ำสุดนั้นเนี่ย Bull run ครั้งถัดไปนั้นเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ 15% นะของ cycle ก่อนหน้านี้นะครับก็คือประมาณ 1,057 วันนะอันนี้คือ low case เลยนะแล้วก็ average case นะหรือว่าเฉลี่ยนั้นเนี่ยคิดเป็นประมาณ 25% เพิ่มขึ้นนะครับจาก 1,057 วันตรงนี้นะครับ ส่วน best case นั้นเนี่ย ก็เพิ่มขึ้นประมาณ 40% นะจาก 1,500 1,057 วันตรงนี้นะครับดังนั้นมาดูบทสรุปกันหน่อยนะครับ ว่าถ้าเกิดนับนะตั้งแต่จุดต่ำสุดนะของตัว Bitcoin นะครับตั้งแต่ช่วงเวลาที่ Bitcoin ทำจุดต่ำสุดนะก็คือเกิดขึ้นนะในช่วงประมาณวันที่ 14 เดือนพฤศจิกายนปี 2022 นะครับเป็นช่วงที่ FTX นั้นเนี่ย เรียกว่าล่มสลายลงมานะครับ ถ้าพิจารณานะจาก bear case นะครับหรือว่าเคสที่ต่ำที่สุดที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ 15% ของ cycle ก่อนหน้านะครับก็ประเมินได้นะว่าจากจุดต่ำสุดนะที่เดือนพฤศจิกายนนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2022 นั้นเนี่ย จะใช้เวลาอีกประมาณ1ก็คือ bear case นะก็คือเพิ่มขึ้นประมาณ 15% นะดังนั้นเนี่ย bull run ครั้งถัดไปนะครับก็จะใช้เวลาประมาณ 1,216 วันนะนับตั้งแต่วันที่ 14 เดือนพฤศจิกายนปี 2022 นะครับดังนั้นก็ประเมินได้นะว่า Bitcoin จะไป top ประมาณเดือนมีนาคมปี 2026 นะครับ ส่วน base case นั้นเนี่ย หรือว่าค่าเฉลี่ยนะก็คือขึ้นไปประมาณ 25% นะครับ Bitcoin เนี่ยก็จะมีระยะ bull run นะประมาณ 1,322 วันนะ ซึ่งถ้านับตั้งแต่ช่วง 14 November ตรงนี้เนี่ยก็ ประเมินได้ว่า Bitcoin จะไป top นั่นเนี่ยประมาณเดือนมิถุนายนปี 2026 นะครับ ส่วน best case หรือว่า moon case นั้นเนี่ย คิดเป็นนะประมาณเวลา bull run เฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณ 40% นะครับ ก็เขาประเมินนะว่า Bitcoin เนี่ยคงจะไป ช่วง bull run ครั้งถัดไปนั้นเนี่ยคงจะประมาณ 1,480 วันนะจากนับตั้งแต่ช่วง วันที่ 14 เดือนพฤศจิกายนปี 2022 นะดังนั้น Bitcoin ก็จะไป top นะประมาณช่วงเดือน November นะพฤศจิกายนปี 2026 นะครับ นั่นก็คือการประเมินนะของทาง Cryptometric นะครับ ซึ่งจริงก็แตกต่างนะจากทาง Panta Capital เหมือนกันนะเขาประเมินไว้ใน Panta Capital เนี่ยประเมินไว้ว่าจะไปทำจุดสูงสุดเนี่ยประมาณปลายปี 2025 นะครับ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมานะครับโดยทั่วไปแล้วนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า Bitcoin เนี่ยจะไปทำจุดสูงสุดนะครับ 1 ปีหลังที่เป็นหลังจากปี halving นะ ซึ่งถ้านับ cycle ที่กำลังจะมาถึงนั้นเนี่ยก็คือปลายปี 2025 นะครับ ตรงนี้ก็ต่างกันนิดหน่อยนะ ระหว่างการประเมินของ Panta Capital กับ Token Metric นะครับ แล้วก็ในส่วนของ total market cap ทั้งหมดของตลาดคริปโตนะครับเขาก็ประเมินไว้เหมือนกันนะว่า ใน cycle ก่อนหน้านี้นั้นเนี่ย วัด มูลค่าตลาดนะจากจุดต่ำสุดนะจนไปถึงจุดสูงสุดนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 50 เท่านะครับ ส่วน cycle ก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยวัดตั้งแต่จุดต่ำสุดนะก็คือมูลค่าตลาดของ Bitcoin ของตลาดคริปโตโดยรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 90 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็ทำ top นั่นเนี่ยที่ประมาณ 3 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ เพิ่มขึ้นประมาณ 30 เท่านะ แต่ก็ ย่อต่ำลงนะครับจาก 50 เท่าใน cycle ก่อนหน้านี้นะเนี่ยประมาณ 1.5 เท่านะครับซึ่งถ้าเกิดเอา 50 หาร 1.5 จะได้ประมาณ 30 เท่าตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็ประเมินเหมือนกันนะว่า bear case base case แล้วก็ moon case เนี่ยจะไปที่เท่าไหร่นะในเรื่องของตัวมูลค่าตลาดของตลาดคริปโตโดยรวมทั้งหมดนะครับ bear case นะจุดต่ำสุดเนี่ยเขาประเมินไว้นะว่าROI เนี่ยย่อต่ำลงจาก cycle ก่อนหน้าประมาณ 2.5 เท่านะครับดังนั้นถ้าเกิดเอา 30 นะหารด้วย 2.5 นั้นเนี่ยก็ประเมินไว้นะ ว่าน่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ 12 เท่านะจากจุดต่ำสุดนะของมูลค่าตลาดคริปโตที่เคยทำไว้ใน cycle นี้นั้นเนี่ยก็คือ 700 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับดังนั้นถ้าเพิ่มขึ้นถ้าย่อต่ำลงนะครับ 1.25 เท่านะ ROI ก็คือประมาณ 12 เท่านะครับดังนั้นก็ประเมินได้นะว่า Bitcoin มูลค่าตลาดโดยรวมของตลาดคริปโตนั้นเนี่ยจะขึ้นไปที่ประมาณ 8 ล้านล้านเหรียญนะครับ แล้วก็ในเคสถัดมานั้นเนี่ย ก็คือ base case นะย่อต่ำลงมาจาก cycle ก่อนหน้าประมาณ 2 เท่านะครับดังนั้นถ้าเกิด 30 หารด้วย 2 ก็คือ 15x นะ 15x เนี่ยถ้าคูณจุดต่ำสุดของมูลค่าตลาดคริปโตที่เคยทำไว้ที่ 700 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ก็คงจะไปแตะที่ประมาณ 10 trillion นะครับ แล้วก็ base case เลยนะหรือว่า moon case นั่นเนี่ยถ้าย่อต่ำลง 1.5 เท่านะเหมือนที่เคยทำไว้ใน cycle ก่อนหน้านี้นั่นเนี่ย ROI ก็น่าจะมูลค่าตลาดของมูลค่าโดยรวมของตลาดคริปโตเนี่ยก็คงจะเพิ่มขึ้นประมาณ 20 เท่านะหรือประมาณ 14 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งสรุปได้นะว่า ตัว bear case นะครับต่ำที่สุดนั้นเนี่ยก็คิดว่ามูลค่าตลาดนะของตลาดคริปโตนะครับ จะไปแตะ ได้ที่ประมาณ 8 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับที่เดือนมีนาคมปี 2026 นี่คือ bear case นะครับส่วน base case หรือว่าค่ากลางๆนั้นเนี่ย ก็ประมาณเดือนมิถุนายนปี 2026 นะครับมูลค่าตลาดคริปโตนั้นเนี่ยน่าจะพุ่งไปแตะที่ประมาณ 10 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ส่วน Moon Case หรือว่า Base Case นั้นเนี่ย คิดว่าน่าจะไปแตะนะครับ ทำจุดสูงสุดเนี่ยที่เดือนพฤศจิกายนปี 2026 นะ แล้วก็มูลค่าตลาดของตลาดคริปโตนั้นจะไปแตะที่ประมาณ 14 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ซึ่งถ้า Bitcoin นะเราถ้าพิจารณานะที่ bear case เนี่ยที่มูลค่าตลาดคริปโตไปแตะที่ประมาณ 8 ล้านล้านเหรียญนะครับ ถ้า Bitcoin dominate ตลาดอยู่ที่ประมาณสัก 50%นั้นเนี่ยก็ประเมินได้ว่า Bitcoin จะมีมูลค่าตลาดตอนนั้นประมาณ 4 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ Bitcoin เองนั้นเนี่ยเคย ในช่วง bull market ที่ผ่านมานะครับ Bitcoin เนี่ยเคยทำมูลค่าตลาดสูงสุดนะที่ประมาณ1ล้านล้าน 1.3 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ดังนั้นนั้นเนี่ยถ้า มูลค่าตลาดโดยรวมของคริปโตไปแตะที่ประมาณ 8 ล้านล้านเหรียญนะ แล้ว Bitcoin dominate ตลาดอยู่สัก 50%นะคิดคร่าวๆนะ ดังนั้น Bitcoin นะครับก็อาจจะมี Market Cap อยู่ที่ประมาณ 4 ล้านล้านเหรียญนะคิดตัวเลขกลมๆเนี่ยก็ขึ้นจากนี้จากตรงนี้ไปนะอีกประมาณสัก 4 เท่านะครับ 3 เท่ากว่าๆนะจากตรงนี้นะครับ โอเคนั่นก็เป็นการประเมินนะของทาง Panta Capital นะครับแล้วก็ Token Metric นะครับก็มีหลายๆ Scenario มีหลายๆ Research นะครับที่ถ้ามีข้อมูลแล้วเนี่ยผมก็จะเอาข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆดูได้มาแชร์เพื่อนๆดูกันตรงนี้นะครับ ส่วนราคา Bitcoin ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั้นเนี่ยก็ วิ่งไปแตะนะที่ประมาณ 34,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ซึ่งแนวต้านที่สำคัญนะครับครั้งถัดไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 35,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ต้องดูกันว่า Bitcoin จะไปสามารถที่ไปแตะที่ตรงนี้ หรือสามารถที่ทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้ด้วยหรือเปล่านะครับ ส่วนค่า Bitcoin Fear and Greed Index นะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั้นเนี่ยก็มีค่าอยู่ที่ประมาณ 65 นะครับ ย่อต่ำลงมาจากเมื่อวานนะ แต่ก็ยังสูงกว่าอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็เดือนที่แล้วอยู่นะครับ ส่วนภาพรวมของตลาดคริปโตนะตอนที่ทำคลิปอยู่นี้นะเนี่ยมูลค่าตลาดโดยรวมของตลาดคริปโตอยู่ที่ประมาณ 1.2 1.25 ล้านล้านเหรียญนะครับ ซึ่งต้องมาดูกันนะว่า bull market ครั้งถัดไปเนี่ย Bitcoin จะไปแตะที่ scenario ไหนได้บ้างนะครับ ปัจจุบันนั้นเนี่ยมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณ มีมูลค่าตลาดโดยรวมของตลาดคริปโตอยู่ที่ประมาณ 1.25 ล้านล้านเหรียญนะ ต้องมาดูกันว่าจะไปแตะที่ 8 ล้าน 10 ล้านล้านเหรียญหรือ 14 ล้านล้านเหรียญได้หรือเปล่านะในอนาคต ส่วนภาพรวมตลาดคริปโตนะครับใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังเป็น sideway อยู่นะ แต่ว่าในรอบ 7 วันที่ผ่านมานะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ Bitcoin ก็พุ่งขึ้นมาประมาณ 14% Ethereum ขึ้นมาประมาณ 10%นะครับ Solana เองนะ ร้อนแรงมาในรอบ 2-3 วันที่ผ่านมานะก็ย่อต่ำลงมานะ แล้วก็ในรอบ 7 วันที่ผ่านมาก็พุ่งขึ้นมาประมาณสัก 10%นะครับ Cardano อยู่ที่ประมาณ 13%นะ Dogecoin ประมาณ 13%นะครับ Chainlink นะยังร้อนแรงอยู่นะครับ ในรอบ 7 วันที่ผ่านมาพุ่งมาเกือบ 30%เลยทีเดียวนะครับ Polygon นะเหรียญ Matic เนี่ยขึ้นมาประมาณเกือบ 10%นะครับ ชิบะขึ้นมาประมาณ 10%นะ Avalanche 12%นะครับ ส่วน Polkadot ขึ้นมาประมาณสัก 8.5% นะครับ โอเคนั่นก็เป็นภาพรวมนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ